ค่ะสวัสดี ผู้ร่วมการสัมมนาทุกท่านนะคะขอบคุณมากเลยสำหรับ การที่ท่านมาร่วมกันฟังในวันนี้นะคะเห็นเชื่อว่าหลายๆท่านมาเพื่อที่อยากจะมาฟังว่าหนังสือเนี่ยพูดเรื่องอะไรอยากจะฟัง นะคะวิทยากรทั้งสามท่านรวมถึงอาจารย์ประจักษ์ด้วยว่าคืออะไรแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็ตั้งใจมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็คือนี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเรารู้สึกว่ามันมันเซเรียลพอสมควร เพราะว่า คิดไม่ถึงว่าหนังสือนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายปั่นป่วนได้ถึงขนาดนี้นะคะไม่คิดว่าเขาจะ สนใจหนังสือมากขนาดนี้เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะการวิพากษ์วิจารณ์กรมนและกองทัพเนี่ย มันเข้มข้นมากขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ในสภา นะคะมีการวิจารณ์มีการเสนอให้ยุบให้เลิกนะคะ มีการพูดว่ากรมนเป็นรัฐซ้อนรัฐอย่างไรนะคะ คุณเจี๊ยบอมรัตน์ซึ่งนั่งอยู่ที่นี่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทกรมนอย่างแบบเข้มข้นมากในสภา แต่ว่าคนเหล่านั้นกลับเอ่อที่ว่าไม่ได้เจอกรมนออกมาแบบ พูดจาลักษณะที่ทำให้หวาดกลัวมากเท่านี้นะคะดังนั้นนี่ครับ อันนี้ก็ห้องแปลกใจเพราะปกติหนังสือวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่กองทัพเองหรือราชการเองไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหลังจากที่ฟังทั้งสามท่านแล้วเนี่ยนะคะ ที่อ่านแล้วเห็นอะไรบ้างเนี่ยคิดว่าแล้วถ้าเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งฉันเชื่อว่ามีมีมีนั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ยนะคะ ไปรายงานเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าที่อาจจะถูกฟ้องมากยิ่งขึ้น นะคะเมื่อวานนี้ในการประชุมในที่ประชุมของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองซึ่งมีคุณพริช วัชรศิลป์เนี่ยเป็นประธานก็เชิญตัวแทนของกรมนกองทัพนะคะเข้ามากันประมาณสิบคนนะคะก็ เขาก็เสนอความเห็นและฉันก็ ชี้แจงไปว่าประเด็นต่างๆที่เขาพูดมาเนี่ยเราไม่เห็นด้วยยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะคะ ก็นี่ว่าเขาก็พูดว่ามีคำมีประโยคหนึ่งนะคะที่โฆษกกรมนบอกว่าเขาไม่คิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นภัยคุกคามแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานอื่น มาฟ้องหรือไม่นะคะหลังจากฟังทั้งสามท่านแล้วเนี่ยก็อาจจะ โอกาสที่จะถูกฟ้องเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นเขาอาจจะตัดสินใจฟ้องเร็วขึ้นนะคะ ก็คือเอาให้จริงๆแล้วที่อาจารย์ กรพินพูดถึงว่าพยายามจะอธิบายเรื่องของว่า concept เรื่อง human security ความมั่นคงมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วหัวใจมันสำคัญเลยการพัฒนาความมั่นคงมนุษย์เพื่อให้เราปลอดพ้นจากความกลัวแล้วก็ความหิวโหยนะคะ freedom from fear and freedom from want สองอันนี้แยกกันไม่ได้เรื่องการเมืองกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้นะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือ นี่เนี่ย เป็นคนที่สนใจในการเมืองมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เป็นนักศึกษาก็เป็นนักกิจกรรม มีช่วงเวลาไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าสังคมไทย เราอยู่ในสังคมไทยโดยปราศจากความกลัวได้จริงๆมีคนเตือนหลายครั้งนะคะบ่อยครั้งเวลาที่เราพูดเรื่องกองทัพเรื่องอะไรแต่ดิฉันก็รู้สึกว่าคงไม่เป็นไรนะ สังคมไทยมันมันผ่านมาไกลแล้วนะคะ จนเราไม่ควรจะต้องเจอกับการคุกคามอะไรจากการเขียนหนังสือ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ว่ามันมันทำให้เราต้องกลับมาถามใหม่ นะคะว่ามันเกิดเราเราไม่ได้อยู่โดยปราศจากไม่เคยอยู่โดยปราศจากความกลัวจริงๆนะคะ คุณธนาธรนะคะ เอ่อ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เหตุผลสำคัญเลยที่ที่เชิญคุณธนาธรมาเป็นผู้ ร่วมวิจารณ์หนังสือในวันนี้เนี่ย ก็คือดิฉันอยากรู้ว่าถ้าคนที่เป็นนักการเมืองคนที่พยายามที่จะผลักดันให้เกิดการปฏิรูป ทั้งสถาบันทางการเมืองนะคะกองทัพและทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้จะเห็นอะไรไหม นะคะคืออยากให้เขาอ่านพูดตรงก็คืออยากให้เขาอ่านด้านหนึ่งเพราะว่า ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรานั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญศึกษาธุรกิจกองทัพอยู่ด้วยเวลาที่ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยดิฉันเห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันโยงกับหนังสือที่ตัวเองเขียน แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่า เพื่อนกรรมาธิการที่นั่งด้วยกันเนี่ยเห็นแค่ไหนอย่างไรวิธีเดียวคือต้องบังคับให้อ่าน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ตอนตอนตอนที่เสนอไปก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะเราก็ไม่ได้อธิบายมากถือว่าเป็นเป็นหน้าที่ของคนอ่านเองที่เขาจะได้หรือไม่ได้จากงานเขียนของเรานะคะถ้าเราเขียนไม่ดีไม่ชัดเจนเขาไม่เขาเขาเห็นต่างจากเราก็ก็เป็นเรื่องปกติ นะคะแล้วก็ที่คิดว่า ก็ฟังจากคุณธนาธรนี่ให้ว่าคุณธนาธรเห็นเห็นหลายๆอย่างที่มันร้อยลัดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องการเมืองแล้วก็ประมาณกองทัพที่เรานั่งอยู่ด้วยกันแล้วเราก็พบว่าการของงบประมาณต่างๆนี่มันยากมาก แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าหลายเรื่องกองทัพสามารถอ้างได้อย่างไรว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงภายในเช่นการตั้งโรงงานเภสัชกรรมทหารขึ้นมาแล้วเราดูงานยาส่วนใหญ่มันเป็นยาประเภทแบบยาสมุนไพรอ่ะขมิ้นชันแก้ท้องอืดผงโรยรองเท้ากันกลิ่นเหม็นตอนหลังก็ไปทำแชมพูทำลิปบาล์ม อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตอนหลังก็ของงบประมาณเพิ่มอีกเก้าร้อยล้านเพื่อจะไปขยายนะคะทั้งที่เราก็มีองค์การเภสัชกรรมอยู่ ยาสมุนไพรจำนวนมากจะไปทำแข่งกับบริษัทเอกชนทำไมอย่างนี้เป็นต้นนะคะหลายเรื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อี อี ซี เรื่องยาเรื่องเอ่อโรงแรมเรื่องที่ดินเรื่องสนามกอล์ฟสามารถ justify ได้ด้วยความมั่นคงหมด นะคะ ก็ก็ก็ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ อ่านแล้วก็แสดงความเห็นมาซึ่งโอเคเอ่อดิฉันก็อยากได้ข้อมูลต่างๆนะคะสิ่งที่คุณธนาธรบอกว่ามันมีเรื่องของ เอ่อมีตัวอย่างเยอะแยะเลยที่ไปเจอมานะคะอันนี้ก็อาจจะทำเป็นบทย่อยหรือว่าเอาเอามาใส่เพิ่มในหนังสือเมื่อถ้าถ้ามีการ revise เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ สำหรับอาจารย์วีรยุทธ์ นะคะ เอ่อคือ สิ่งที่อาจารย์วีรยุทธ์พูดถึงว่าเรื่องนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันทำให้มันสามารถต่อยอดทางทฤษฎีได้ว่าตกลงว่าสิ่งที่สถาบันทางการเมืองทำนั้นทำด้วยอุดมการณ์หรือเรื่องผลประโยชน์กันแน่ถ้าทำด้วยอุดมการณ์จริงๆเนี่ยในเวลาที่ประเทศมีมีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่อง จี ดี พี เรื่องอะไรเนี่ยงบประมาณมันตัดได้ไหมแสดงว่าการพิสูจน์ทางทฤษฎีอันนี้เนี่ยมันต้องพิสูจน์โดยการปฏิบัติ ใช่ไหมคะรวมถึง กองทัพเองจะพิสูจน์สิ่งที่ เราเขียนเราเชื่อกันในวิชาการอธิบายหรือตัวหนังสือที่ท่านเองเนี่ยเขียนวิธีเดียวคุณต้องพิสูจน์ พิสูจน์ด้วยการยินดีที่จะตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นออกไปตัดโครงการที่ไม่จำเป็นออกไปโครงการที่คุณทำแล้วไม่มีประสิทธิภาพสู้ ให้เอกชนหรือหน่วยงานรัฐอื่นที่มีความเชี่ยวชาญทำ วิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้ว่าว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนเขาเชื่อกันหรือพูดกันนะคะ เรื่อง เอ่อคืออาจารย์พูดไว้หลายเรื่องมากนะคะเอ่อขอขอพูดประเด็นเอ่ออีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของระบบราชการ ปัญหาของระบบราชการ อาจารย์ให้ตัวเลขมาเกี่ยวกับเรื่องของอาสาสมัครที่เพิ่มมากขึ้นอสมเนี่ยดิฉันก็พูดไว้ในในในตัวหนังสือนี้ด้วยนะคะปริมาณที่เพิ่มขึ้นเงินชดเชยที่ให้กับอสมรวมถึงมวลชนกลุ่มอื่นๆเช่นอาสาอาสาดินแดนอาสารักษาดินแดนไทยอาสาป้องกันชาติหรือว่าโครงการอย่างอพปเงินมันเพิ่มขึ้น มากจำนวนก็เพิ่มขึ้นมากนี่เป็นภาระธรรมสิดิฉันไม่รู้เลยว่ามาหน่วยงานอื่นเพิ่มขึ้นด้วยเช่นอพมอะไรเงี้ยคือหมายว่าเขาเรียนรู้จากกรมนในด้านหนึ่งเนี่ยเวลาที่เข้าใจว่าหน่วยราชการเหล่านี้เวลาที่เขาไปสร้างอาสาสมัครเพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยเขาจะอธิบายว่ามันไม่เป็นภาระทางงบประมาณประจำปีคือเป็นมันไม่ใช่เป็นแบบค่าใช้จ่ายที่ถาวรเหมือนการจ้างข้าราชการ ใช่ไหมคะและอีกอย่างเงินชดเชยของคนพวกนี้เนี่ยมันน้อยกว่าข้าราชการรัฐไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรประเภทนี้ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมากแล้วรวดเร็วมากๆแล้วจริงๆแล้วเช่นสำหรับเช่นนี่คือช่องทางการคอร์รัปชันที่ดีมาก เพราะเวลา recruit คนเนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบ recruit คนเข้ามาได้ยังไง แล้วทำงานจริงหรือไม่มันตรวจสอบยากมากนี่คือภาระสำคัญนะคะแล้วก็ก็ก็ฟังแล้วก็ตกใจว่าคือกระทรวงอื่นๆเนี่ยก็เริ่มหาอาสาสมัครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ประเด็นที่เข้าใจว่าเวลาก็ก็เลยไม่เยอะนะคะที่จะใช้ห้องนี้ประเด็นที่ฉันอยากจะจะอธิบายนะคะคือเมื่อวานนี้ก็อธิบายทางตัวแทนของกรมนไปมากพอสมควรนะคะทางมติชนทีวีเองก็ไปถ่ายทอดการประชุม เป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงไว้เต็มนะคะอยู่ในดิฉันก็เอาไปโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ดิฉันถ้าใครสนใจไปดูนั้นได้แต่เข้าใจว่าหลายท่านอาจจะไม่ยังไม่ได้ดูฉะนั้นเนี่ยดิฉันขอ ขอแสดงความ ขอชี้แจงในที่นี้นะคะ ประเด็นหลักๆที่ที่เมื่อวานกรมนพูดรวมถึงจริงแล้วเขาเขาพูดมาแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีการแถลงของคุณวินไทยแล้วก็พลเอกนพนันท์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงคุณวุฒิของกรมนนะคะ ประเด็นใหญ่อันหนึ่งที่เขาพูดคือดิฉันไม่ได้ใช้เอกสารทางราชการซึ่งดิฉันก็ประหลาดใจมากเพราะว่าใน เฟซบุ๊ก ดิฉันเองก็เอาไปโพสต์ตั้งแต่แรกๆแล้วที่เห็นว่ามันมีเอกสารของทางราชการนี่เยอะมากๆที่ใช้นะคะออขอสไลด์นิดหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ให้ดูเนี่ยนะคะสีเขียวที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะมันมันมันอาจจะ ดูยากแต่เชื่อว่าหลายท่านมีหนังสืออยู่ในมือถ้าเปิดบรรณานุกรมดูซึ่งมีจำนวนทั้งหมดยี่สิบแปดหน้าเนี่ยนะคะ ดิฉันแบกให้ดูว่าสีเขียวเนี่ยคือเอกสารของกรมนและกองทัพทั้งทุกเหล่าทัพรวมถึง เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ของพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอที่เป็นของกรมนของกองทัพเองโดยตรงสีเหลืองเนี่ยก็คือเอกสารทางราชการของหน่วยงานที่ทำงานร่วมกับกรมนไม่ว่าจะเป็นสมชปปสนะคะหน่วยปราบปรามยาเสพติดกรมป่าไม้กระทรวงมหาดไทย สีฟ้าเนี่ยคือข่าว นะคะข่าวและคลิปวิดีโอ ที่แถลงโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพและกรมน นะคะแล้วก็ รวมถึงข่าวข่าวที่เกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวของมวลชนที่กรมนเขามีส่วนจัดตั้งดิฉันแบ่งสีออกมาให้ดูนะคะ ท่านดูสีเขียวนะคะ มันเยอะมากๆดิฉันนั่งนับเนี่ยมันมันหมดนี่มันเกินร้อยอันน่ะนะคะมันมากกว่าครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอกสารที่ใช้ แล้วเขาบอกว่าดิฉันไม่ได้ใช้เอกสารของทางราชการ เสร็จแล้วเขาก็ไป pick up ข่าวอันหนึ่งที่อ้างคุณวิโรจน์นะคะพรรคก้าวไกล วิโรจน์ลักขณาอดิศร ดิฉันบอกว่าขอโทษนะคะคุณวิโรจน์เนี่ย คือข่าวของคุณวิโรจน์เนี่ยไม่แค่ชิ้นเดียวขณะที่ข่าวของกรมนเนี่ยเยอะมากๆของกองทัพเยอะมากๆทำไมแล้วบอกว่าดิฉันลำเอียงใช้ข่าวของคุณวิโรจน์ถ้าจะลำเอียงจริงแล้วคือต้องบอกว่าจำนวนชิ้นข่าวของกรมนทั้งคลิปทั้งวิดีโอทั้งคลิปทั้งหลายแต่มวลชนของเขาที่มันเยอะกว่าซะอีก เขาก็ยืนยันว่าไม่มีเอกสารของทางราชการแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ขอเขาปัญหาคือเราคนที่เคยนั่งทำงานอยู่ในกรรมาธิการหรือคนที่เคยทำวิจัยเกี่ยวกับหน่วยราชการเนี่ยนะคะหน่วยราชการทั่วไปด้วยก็ไม่ค่อยอยากให้อยู่แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงหน่วยราชการกองทัพ อย่างนี้ดีไหมคะถ้าอยากให้ดิฉันทำอยากเห็นเอกสารทั้งหมด เปิดเอกสารทั้งหมดเลยให้ดิฉันเข้าไปดูทั้งหมด ทั้งสำนักเลขาธิการและเอ่อนะ สำนักเลขาธิการนะสำนักในครม.ซึ่งมีเอกสารเยอะมากรวมถึงกรมนด้วยกองทัพเองด้วย ขนมาให้หมดเลยอย่าเลือก เพราะฉันไม่แน่ใจว่าท่านจะเลือกอะไรไหมดิฉันส่วนใหญ่เนี่ยเวลาขอเอกสารราชการไปเนี่ยคนที่เคยทำงานเกี่ยวกับราชการก็จะรู้ว่าไอ้ที่ได้มาไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ข้อสำคัญคือที่ฉันหาได้จากเว็บทั้งหลายแหละเพราะอะไร เพราะงานเหล่านี้เนี่ยนะคะที่ฉันทำเนี่ยมันเป็นเรื่องกิจการพลเรือนเป็นเป็นเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปที่กรมนและกองทัพเข้าไปเกี่ยวข้องได้เยอะมากๆนี่คิดว่า นับตั้งแต่หลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยกองทัพเองมีความมั่นใจ ในอำนาจของตัวเองมั่นใจในสิ่งที่ตัวเอง จึงไม่ได้เป็นความลับท่านทำอะไรท่านก็โหลดขึ้นหมดเลย นะคะมวลชนจัดตั้งที่ที่ท่านไปจัดตั้งก็ถ้าสร้างเฟซบุ๊กขึ้นมาเอาคลิปโหลดขึ้นมาแม้กระทั่งคลิปการประชุมของกรมนของกลุ่มบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยก็เอาขึ้นก็ทำให้เราเห็นเห็นว่าเขาเขาคุยเรื่องอะไรกันอย่างนี้เป็นต้น นะคะ เอ่อเรื่องจริยธรรมเขาบอกว่าดิฉันไม่มีจริยธรรมทางวิชาการนะคะที่ฉันอยากจะบอกว่าจริยธรรมทางวิชาการเนี่ยคือถ้าท่านพบว่าดิฉันบิดเบือนข้อความอะไรหรือตั้งใจที่ไม่พูดถึงอะไรนะคะหรือว่าไปแปลงเอกสารมันว่าอย่างแล้วเอกสารมันบอกว่าขาวแล้วฉันบอกว่าดำอันนี้ถือว่าเป็นการเอ่อตั้งใจบิดเบือนนะคะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าฉันบิดเบือนตรงไหนอย่างไร plagiarism เป็นปัญหาใหญ่จริยธรรมถ้าพบว่าดิฉันไปปลอมแปลงเอกสารของใครมาหรือว่าไปไปลอกงานของใครมาโดยไม่อ้างอิงอันนี้ในทางวิชาการ ทั้งของไทยมหาลัยของไทยแล้วก็ของนานาชาติอันนี้ถือว่าผิดจริยธรรม นะคะ แล้วก็บอกว่าดิฉันเนี่ยควรจะต้องถามนะคะถามเอ่อถามเขาก่อนว่าการตีความเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ ดิฉันไม่รู้ว่าใช้เกณฑ์อะไรมาเราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับหน่วยงานที่เราศึกษา ถ้าเราเห็นด้วยงานของเราในที่สุดแล้วมันกลายเป็นงาน โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานนั้นหรือเป็นงานพรอพากันดาเท่านั้นนักวิชาการมีสิทธิ์ที่จะตีความแตกต่างจากหน่วยงานที่เราศึกษา นะคะ และนี่คือคุณค่าของของความรู้ของงานวิจัยในในระดับมหาวิทยาลัย เรื่องสมช.เรื่องกรมนนะคะเมื่อวานก็ก็ ตัวแทนของสมช.ก็ออกมาอธิบายเองนะคะที่ฉันถามว่าโครงการต่างๆทั้งหลายแหล่งกรมนที่ทำมาเนี่ยสมช.มีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้หรือไม่ ต้องอนุมัติหรือไม่เขาบอกไม่มี เขาไม่รู้เขาไม่เกี่ยวข้องกรมนมีมีอิสระในการที่จะทำโครงการเหล่านั้นได้เองนะคะ เรื่องอืม นะคะ เรื่องกรมนเป็นหน่วยงานกองทัพมากกว่าที่จะเป็นหน่วยงานพลเรือนนะคะที่ฉันพูดชัดเจนในหนังสือแม้ว่าจะสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเราไปดูเจ้าหน้าที่รัฐที่นั่งอยู่นะคะ ในสำนักงานต่างๆกองต่างๆที่ตั้งขึ้นมานั้นล้วนแต่เป็นทหารทั้งสิ้น แม้กระทั่งในยุคที่เป็นรัฐบาลจากพลเรือนมีแต่เพียงนายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่เป็นพลเรือน ตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญบังคับบัญชาล้วนแต่เป็น ทหารจากกองทัพบกทั้งนั้น นายรัฐมนตรีเองดิฉันก็เชื่อว่าทั้งคุณเศรษฐาแล้วก็คุณแพทองธารเองทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ากรมนทำอะไร นะคะ เมื่อวานนี้นะคะทางโฆษกกรมนพลตรีวินไทยก็ยอมรับเองว่าในการที่ ท่านออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะเรื่องที่ว่าจะแบนจะอะไรหนังสือเนี่ยนะคะขอความกรุณาอย่าอย่าขายเผยแพร่เนี่ยเป็นการตกลงร่วมกันของหน่วยงานกรมนโดยมีรองผู้อำนวยการกรมนเป็นผู้เซ็นอนุมัติซึ่งก็คือผู้บัญชาการทหารบก เขาไม่ได้เอ่ยถึงนายกแพทองธาร ว่าเป็นผู้อนุมัติ นะคะ นี่ก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าว่าท่านนายกแพทองธารไม่ได้รับรู้นี้แต่มาวันนี้ไม่รับรู้ไม่ได้แล้ว มาวันนี้ท่านในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกรมนนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่รับผิดชอบมีอำนาจ สูงสุดของกรมนจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินต่อไปโดยไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรือไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลยอย่างนั้นหรือนะคะ การที่มีทหารนั่งอยู่ในโต๊ะต่างๆนะคะหน่วยต่างๆของกรมนที่จะเป็นผู้กำหนดนโยบายกำหนดยุทธศาสตร์กำหนดแผนต่างๆกรมนมันส่งผลให้แผนงานทั้งหลายแหล่ที่ออกมาการกำหนดว่าอะไรเป็นความมั่นคงของชาติอะไรและใครเป็นภัยคุกคามของชาติมันก็จะเป็นวิธีคิดแบบทหาร นะคะ จะไม่ไม่พยายามที่จะเข้าใจคนที่มีความคิดแตกต่างจากคุณว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดได้เกิดขึ้นได้ในสังคมประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติวิธีการที่จัดการก็ต้องด้วยการพยายามที่จะอธิบายพูดคุยแลกเปลี่ยน หรือพยายามที่จะทำความเข้าใจคนอื่นๆที่มีความคิดต่างจากตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการไปฟ้องร้องกล่าวโทษแจ้งความ นะคะหรือออกมาพูดอย่างที่ที่เป็นอยู่คือที่ฉันบอกว่าดิฉันยินดีที่จะรับการอธิบาย นะคะการโต้แย้งอย่างเป็นเหตุผลในทางวิชาการ นะคะแต่ที่ก็ไม่รู้เมื่อวานที่อธิบายไปแล้วเนี่ยเขาเขาเขาเข้าใจแค่ไหนรับแค่ไหนขณะเดียวกัน เวลาที่ท่านอธิบายมาแล้วเนี่ยต้องระวังท่าทีที่ใช้ด้วยเพราะกองทัพไม่ใช่ปัจเจกชนธรรมดา ที่เวลาคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเท่าเทียมกันมันไม่มีใครมีอำนาจเหนือเรา ไม่ใช่คนที่เราคุยด้วยแล้วเราไม่รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงอ่ะ คุณมีกองทัพทั้งกองทัพแถมคุณออกมาพูดในฐานะ หน่วยงานกรมนด้วยคุณไม่ได้พูดพลตรีวินไทยไม่ได้พูดในฐานะปัจเจกชนไม่ได้ฐานะส่วนตัวแต่ท่านพูดในฐานะหน่วยงาน นะคะขณะเดียวกัน ไม่ได้พูดครั้งเดียวท่านก็ไปออก ช่องรายการแบบเอ่อท็อปนิวส์กันอะไรประเภทนี้ นะคะ คืออะไรประเภทนี้เนี่ยถามว่าทำให้ดิฉันกังวลไหมกังวลแน่นอนค่ะ กังวลแน่นอนเพราะว่าต่อให้ท่านไม่ฟ้องเอง เราก็ไม่รู้ว่าไอ้การพูดแบบนี้เนี่ยไหนสุดแล้วมันจะไปช่วยกันเออไปปลุกปั่น ทำให้ มวลชนที่นิยมทหาร ไปฟ้องแทนหรือไม่ซึ่งนี้มันกลายเป็นแพทเทิร์นที่ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หน่วยราชการไม่ฟ้องเองแต่มีคนกลุ่มอื่นซึ่งใครก็ไม่รู้ไปฟ้อง ล่าสุดก็คือกรณีพี่สุชาติสวัสดิ์ศรี ที่ถูกฟ้องเพราะว่าไปแชร์คลิปอันหนึ่งเอ่อ เอ่อ ยู อาร์ แอล อันหนึ่งของประชาไทย ถูกฟ้องด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งหกยุแยงปลุกปั่นที่ทำให้เกิดความแตกแยกภายในประเทศแถมกลั่นแกล้งไปฟ้องถึงภาคใต้ซึ่งก่อความความลำบากให้กับ พี่สุชาติอย่างมากซึ่งแกก็อายุมากแล้วสุขภาพก็ไม่ดี นะคะ หรือว่า เพื่อนนักวิชาการที่ทำเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นักกิจการในสามจังหวัดภาคใต้เองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เจอกับการฟ้องร้องแบบนี้ทั้งโดยหน่วยงานกรมนเองและจากคนอื่นๆเองด้วย ภาวะแบบนี้ มันก่อให้เกิดความหวาดกลัวขึ้น หลังสุดยังมีกรณีที่พยายามที่จะปั่นเรื่องนี้ให้เข้ากับมาตราหนึ่งสองด้วยนะคะ เราเห็นนะคะไม่ใช่ไม่เห็นนี่ฉันเห็นไม่ไม่ใช่ไม่เห็นฉันอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยตอนเป็นภาษาอังกฤษ ตอนที่ได้รางวัลจากจุฬาจุฬาก็ตั้งผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นมาอ่านสามท่านเป็นของจุฬาไม่ได้เป็นของคณะรัฐศาสตร์ด้วยฉันไม่รู้ว่าผู้ทรงคุณวุฒิที่อ่านงานนี้คือใคร ถ้า ไม่เคยมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ตอนที่เป็นภาษาภาษาไทยฉบับภาษาไทยเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเงินทุนวิจัยของคณะรัฐศาสตร์ เพื่อทำให้หนังสือออกมาเป็นภาษาไทยก็ตั้งผู้ทรงคุณวุฒิอีกสามคนเพื่อมาอ่านก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ นะคะกองทัพโดยพลตรีวินไทยแล้วก็พลเอกนพนันที่ออกมาพูดก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้แต่ใน เฟซบุ๊กของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่โยงเรื่องนี้เข้ากับเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง นี่คือว่าเป็นนี่เป็นความความเลวร้ายมากๆของการพยายามสร้างความกลัวและพยายามที่จะทำร้ายกัน นะคะด้วยด้วยมาตรการแบบนี้ ภาวะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเกินสิบปีแล้วและมียังมีความพยายามที่จะทำแบบนี้อยู่ต่อไปอะ เมื่อวานประเด็นหนึ่งที่ฉันพูดกับ ทางฝ่ายทหารก็คือว่า คุณกลัวอะไรกับหนังสือที่พิมพ์ได้อย่างมากก็ สองพัน เล่มคือหนังสือพิมพ์หนังสือของเราเนี่ยของนักวิชาการเนี่ยนะคะขายหมด สองพัน เล่มนี่เราดีใจมากแล้วโอ้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เล่มหนึ่งตีซะว่าอ่านห้าคนซึ่งปกติไม่ถึงกันนะส่วน <laughs> คนพวกเราส่วนใหญ่ก็ห่วงหนังสือใช่ไหมคะ สมมติอาจตีให้แบบเฟ้อๆเลยนะคะ ขาย สองพัน เล่มหมด มีคนอ่านสิบคนต่อเล่ม นะคะ สองหมื่น คนทั่วประเทศเทียบกันไม่ได้เลยกับมวลชนที่ผ่านการอบรมของกรมน สิบปีที่ผ่านมา ดิฉันว่าตัวเลขเหยียบล้าน นะคะเทียบกันไม่ได้เลยกับกลไกสื่อของกองทัพที่มีอยู่วิทยุโทรทัศน์ กับ Facebook กับเว็บไซต์ของกรมนนะคะท่านไปดูคุณใส่เข้าไปกรมน จังหวัดอะไรก็ได้ เพราะกรมนมีสาขาอยู่ทุกจังหวัดทุกทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เขาก็จะมี Facebook ของเขายังมี Facebook ของมวลชนของเขาอีกสารพัดกลุ่มยังมีกรมนส่วนกลางยังมี Facebook ของกองทัพอีกทุกเหล่าทัพ Facebook กองทัพเองก็ยังมี ย่อยลงไปอีกนะคะเช่นกิจการพลเรือนของกองทัพนั้นทัพกองทัพนี้เต็มไปหมด คุณกลัวอะไรกับหนังสือวิชาการที่คนอ่านเพียงนิดเดียว มันจะไม่มีแบบนี้เลยเหตุการณ์วันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณไม่ออกมาพูดไม่มาทำอะไรอย่างนี้ นะคะก็ ความกลัวเขาอาจจะเกิดจาก สิ่งที่หลายๆท่านพูดในวันนี้ก็ได้ที่มันช่วยทำให้หนังสือเนี่ยมันทำให้เห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายปีแล้วไม่มีใครแตะต้องอำนาจของท่าน ดิฉันอาจจะไปแตะกล่องดวงใจของท่านโดยไม่ตั้งใจ นะคะ ทีนี้อยากจะบอกว่า นะคะ ถึงแม้ว่าท่านบอกว่าหนังสือของดิฉันไม่ใช่เป็นภัยคุกคามนะคะ ยังก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปฟ้องร้องอะไรอีกหรือไม่ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่ตัวดิฉันไม่ได้แค่ตัวหนังสือเล่มนี้อย่างเดียว แต่มันเกิดขึ้นกับเสรีภาพในมหาวิทยาลัยซึ่งมันแย่ลงเรื่อยๆแล้วมันแย่มานานแล้วมากกว่าสิบปีแล้ว มันกระทบกับทุกคนมันทำให้พื้นที่ของการวิจัย มันชัดเจนมากขึ้นว่าณวันนี้ ใครที่จะทำวิจัยเรื่องกองทัพต้องถามตัวเองให้มากขึ้น ว่าจะเสี่ยงดีไหม มันชัดเจนว่าพื้นที่การทำวิจัยเรื่องทหารมันเป็นพื้นที่หวงห้าม นะคะ ถ้าอยากทำวิจัย you are at your own risk เสี่ยงกับตัวเองอยากทำไหมเราพอใจที่อยู่กับสังคมแบบนี้นะคะ ความกลัวมันคืบคลานเข้ามาในมหาวิทยาลัยสังคมที่ เสรีภาพทางวิชาการมันถูกลดทอนคือปกติสังคมเสรีภาพทางวิชาการเนี่ยมันมันควรจะเป็นเหมือนกับ last frontier ที่มันจะถูกคุกคามอ่ะส่วนใหญ่คนทั่วไปคนปกติทั่วไปจะถูกคุกคามก่อน แต่นี่มันคืบคลานเข้ามามหาวิทยาลัยอย่างชัดเจนมากๆเราจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต่อไป ซึ่งที่ว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะคือคือคือที่เห็นขายหนังสือดีไม่ใช่ว่าดีใจนะจริงๆแล้วดิฉันไม่ต้องการดราม่าหรือเรื่องแบบนี้เลย นี่อยากขายหนังสือปกติอ่านก็ปกตินะคะ นักศึกษาอยากคุยมาชวนคุยนั่งคุยกันกลุ่มเล็กๆอะไรพวกนี้ดิฉันพอใจแล้ว นะคะ เอ่ออ๋ออีกประเด็นหนึ่งที่อยากพูดก็คือกรณีศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคุณธนาธรพูดถึง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่อยากฝากไว้ คืออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยนะคะเชื่อว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกแบบเออเห็นอะไรมากยิ่งขึ้น และอาจจะรู้สึก ตื่นเต้นกับมันแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้ามีคนทำงาน เกี่ยวกับบทบาทของกรมนสามชายแดนภาคใต้เนี่ยเราอาจจะต้องร้องว้าวกันแบบเยอะมากๆนะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่อยากจะฝากไว้สำหรับนักวิจัยรุ่นใหม่ถ้าท่านกล้าที่จะเสี่ยง at your own risk ขอบคุณค่ะ